สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BV OHM นะคะ คุณอยู่กับหนิงค่ะ และวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาด้วยพลังงานของไพ่ใบนี้นะ Flexible นะคะ หมายเลข 19 เป็นลักษณะของคนที่กำลัง ทำท่ายิมนาสติกอยู่บนไข่แบบนี้เลยนะคะ ก็หนิงคิดว่าคุณอาจจะมีข้อความบางอย่าง นะคะ ที่Higher Self ของคุณเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารกับคุณผ่านไพ่ใบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เขาอยากให้คุณมีความยืดหยุ่นในตัวเองบ้างสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหนิงสัมผัสได้ว่าอาจจะมีบางคนที่กำลังมุ่งมั่นทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งลักษณะจะเป็น แนวที่ค่อนข้างที่จะสุดโต่งนิดนึงนะ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แต่ว่ามันทำให้คุณน่ะรู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็บางครั้งความเครียดมันก็จะเข้าไปบล็อกพลังงานดีๆที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณนะคะ อาจจะไปบล็อกพลังงานของความโชคดีของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้เลยเข้ามาสะท้อนว่าอยากให้คุณ ลองคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆกลางพายุเลยนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าต้นไม้แบบไหนนะคะ ที่จะสามารถอยู่รอดพายุครั้งใหญ่นั้นไปได้ ก็ต้องเป็นต้นไม้ที่มีการ ลู่ลมได้ดีที่สุดใช่ไหมคะ ถ้าต้นไหนแข็งแต่รากที่อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ต้นแบบนั้นก็จะล้มลงได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่คุณจะต้องลู่เอนตามลมแล้วไพ่ยังมาบอกคุณว่าให้คุณต้องหยั่งรากลึกของตัวเองลงไปในดินให้เฟิร์มด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีทั้งความเป็นตัวตนของคุณ และความที่คุณจะสามารถ adapt เข้ากับสิ่งอื่นได้ง่ายๆด้วยเช่นกันนะคะ มันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ นี่ก็คือข้อความจากไพ่ที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล Higher Self ของคุณเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกอะไรคุณบ้างนะ ช่วงนี้นะคะ ขอเริ่มด้วยคำถามแรกก่อนเลยนะคะว่า คนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ย คุณมีอะไรที่ตึงๆอยู่ในชีวิตนะคะ ที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณนะคะ ปัญหาของคุณ มันคืออะไรกันแน่นะคะ ลองดู The World ไพ่ใบที่1 Queen of Fire นะคะ แล้วก็ขออีกใบนะ Page of Air ว้าวพลังงานออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะว่า คนที่เข้ามาในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดการใหญ่มากๆเลยอะแล้วก็เป็นคนที่รักความสมบูรณ์แบบนะ คุณ เหมือนกับว่าเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณไม่ได้ทำอะไรเล่นๆน่ะคุณมองทุกจุดคุณมองทุกความผิดพลาดนะคะแล้วก็คุณอยากให้ทุกอย่างมันออกมา perfect มากที่สุดเท่าที่ตัวคุณจะทำได้เลยอะค่ะแล้วก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าการที่มันสมบูรณ์แบบมากจนเกินไปจนไม่สามารถยอมรับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ขัดขวางคุณให้ก้าวหน้าออกไปได้อย่างที่ไม่ได้รวดเร็วเท่ากับการที่คุณจะยอมรับข้อผิดพลาดได้บ้างอะค่ะ และไพ่ที่คุณได้นะคะก็มี Queen of Fire ด้วยนะคะไพ่ใบนี้เขาหมายถึงคนที่มีแรง passion มุ่งมั่นปรารถนานะคุณทำงานเก่งมากๆเลยนะคะเป็นไพ่ของคนที่ ทำงานเก่งวางแผนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยมี charisma นะคะแล้วก็เนี่ยใครเห็นใครก็รู้สึกชอบคุณนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยด้วยความที่คุณรู้สึกว่าจะต้องทำตัวให้ perfect ตลอดเวลานะคะมันอาจจะเป็นบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะตึงและคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยกับการใช้ชีวิตแบบนี้อะค่ะ มันมีไพ่ Page of Air ขึ้นมาค่ะบางครั้งเนี่ยมันก็หมายถึงการช่างสงสัยในตัวเองนะซึ่งมันก็มองด้านบวกก็ได้คือเช่นเราก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราสงสัยใช่ไหมแต่มองด้านลบก็ได้เช่นกันนะนั่นก็คือการที่คุณมักจะสงสัยในตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันดีแล้วหรือยังนะมันสมบูรณ์แบบหรือยังคนอื่นจะมองยังไงกับสิ่งที่ฉันทำนะคะไพ่ใบนี้มันก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้คุณ รู้สึกสงสัยในคุณค่าของตัวเองเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ Higher Self ของคุณอะอยากจะมาสื่อสารให้คุณรู้นะว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตของคนเรานะคะมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect สมบูรณ์แบบตลอดเวลาอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องดีที่สุดในสายตาใครแต่เขาอยากให้คุณอะ อย่าสงสัยในคุณค่าของตัวเองสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากเคลียร์พลังงานเหล่านี้ออกไปซะนะคะ ยืดหยุ่นกับตัวเองมากขึ้นนะ King of Water Five of Earth The Empress และการที่คุณได้กลับมาเหมือนกับยืดหยุ่นให้กับตัวเองอีกครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะให้คุณได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอ่ะ นะ จากผู้ที่มีความรู้ หรือว่าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่มันจะนำความรู้ หรือว่า skill ทักษะอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณได้เติมเต็มในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ การที่เราคิดว่าเราจะต้องโฟกัสและทำแบบนี้แบบเดียวเนี่ย มันเหมือนเป็นการปิดกั้นโอกาสของจักรวาลนะ ที่เขาอยากจะส่งข้อมูลอะไรบางอย่างให้กับคุณ บางครั้งเราคิดแบบนี้โฟกัสมองอย่างเดียวแบบเนี้ย เราปิดตาของเราไว้แบบเนี้ย ทำให้มันไม่มีความรู้หรืออะไรเข้าสามารถที่จะทะลุกรอบนั้นเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองยืดหยุ่น ลองมองไปรอบข้าง ลองมองคนอื่นนะคะ คุณอาจจะพบกับข้อมูลอะไรดีๆ ที่จะช่วยเหลือคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ เนี่ย แล้วก็ คุณอาจจะได้พบว่า หัวใจของคุณเนี่ย มันอบอุ่นมากกว่าเก่าด้วยอะ จากที่เหมือนคุณจะต้องสู้ด้วยตัวเองตลอด คุณทำอะไรคุณก็ทำคนเดียว เพราะคุณเชื่อในตัวเองมากๆเลยอะ การที่เปิดหัวใจให้มันยืดหยุ่น มันอาจจะเป็นประตูบานสำคัญที่ทำให้คุณได้พบกับ ความอบอุ่นในชีวิตได้เช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้ The Empress อะ มันสื่อถึง ถ้าเรามองในภาพเนี่ย มันเป็นเจ้ากระต่ายตัวน้อยวิ่งไปอย่างรวดเร็วใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนิงมองว่าการที่คุณยืดหยุ่นมากขึ้นน่ะ มันก็จะทำให้คุณทำอะไรได้เร็วมากขึ้นน่ะ อย่างเช่นเป้าหมายตรงนี้ของคุณเนี่ย แทนที่มันจะกำหนดไว้1ปีสำเร็จอะ มันอาจจะเสร็จได้เร็วกว่านั้นน่ะนะคะ และ Five of Earth ก็ออกมาเตือนคุณเล็กน้อยนะคะ ว่าการบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกว่า มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรายืดหยุ่นมากเกินไปหรือเปล่านะ เราทำดีเต็มที่แล้วหรือยัง อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีความคิดแบบนี้ที่จะวนเวียนเข้ามาในหัวของคุณเรื่อยๆอะค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ perfect มาตลอดอะเนาะ แต่เขาอยากบอกว่าให้คุณเชื่อ ให้คุณมีศรัทธานะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันได้รับการสนับสนุน support นะคะ จาก Higher Self ของคุณ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณรักจริงๆนะ และเป็นสิ่งที่มันใช่กับชีวิตคุณจริงๆอะค่ะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ มันจะนำพาคุณไปพบกับความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเองนะ อย่ามอง อย่ากังวลไปที่ความขาดแคลนที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ มองไปที่โอกาส มองไปที่โลก มองไปที่ผู้คน มองไปที่สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้าง นั่นคือคีย์สำคัญสำหรับ ไพ่ที่เขาอยากจะบอกคุณณวันนี้นะคะ เรามาดูไพ่บทสรุปของคุณกันดีกว่าว่าเขาต้องการจะพูดอะไรกับคุณอีกเนาะ Four of Fire ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ Seven of Earth นะ แล้วก็ Six of Water บทสรุปของคุณนะคะ มันขึ้นมาได้แบบดีมากๆเลยนะ ตามความคิดหนิงเนาะ ก็คือคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มันขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึง ความมั่นคงเบื้องต้นนะคะ ที่คุณจะสามารถทำได้เนาะ โดยที่ คุณจะมีความสุขกับมันมากๆ และได้เฉลิมฉลองกับมัน แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่เราจะต้องอดทนนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนการที่เราปลูกอะไรขึ้นมาบางอย่างอะ อย่างปลูกต้นมะม่วงอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้กินมะม่วง มันก็ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม มันก็ต้องอาศัยความอดทนด้วยเช่นกันนะคะ แต่มันก็จะเป็นความอดทนที่คุ้มค่านะ เพราะทุกอย่างที่คุณทำอะมันมั่นคงนะคะ มันไม่ใช่แบบปลูกถั่วงอกนะกินวันเดียวก็หมดอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่นะคะ ใบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ 6ถ้วยนะ ไพ่ใบนี้มันสื่อถึง memory old memory หรือว่าความทรงจำเก่าๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นไอเดียเก่าๆที่คุณเคยมีมาตั้งแต่ในอดีตอ่ะ มันจะเข้ามาส่ง ผลถึงบทบาทในปัจจุบันช่วงนี้เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไพ่ flexible ออกมาแบบนี้อ่ะ เขาอยากให้คุณยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่ามัวแต่ก้มหน้ามองแต่ทางที่มันจะไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะ ให้มองข้างทางด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นข้างทางที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในวันที่คุณมีปัญหาก็ได้อะค่ะ อาจจะเป็นโอกาสอะไรที่อยากจะเข้ามาหาคุณน่ะ ก็ขอให้อย่าละทิ้งโอกาสนั้น ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบนอกตัวคุณได้มากและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่ได้รับมาจาก Higher Self ผ่านไพ่ใบนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ